สวัสดีครับพบพี่น้องพบกันอีกแล้วครับผมกับ ช่องเขยอำนาจ Channel ครับผมพาเดินตลาดนัด มาซื้อแนวอยากแนวกินคือเก่าครับพี่น้อง มาตามผมมาจะพาไปดูของกินของอยาก ครับ
นางรวมไม่ได้ค่ะ รวมไม่ได้ นี่รวมไม้แบบนี้ค่ะ ยังค่ะเรียกก้อนค่ะ
อืมแม่ค้าใจดีๆตัวนี้
ราคากาฬสินธุ์ค่ะ
เออก็จะสิ
รับประกันทุกวันอาทิตย์
มันคือบ่นี่ครับนี่นี่
บักอื้อค่ะ
อืม มันเป็นฟักทองตัว
โอ้ยไอ้จักตุ้งเอาไม่เป็นเรียนเขาปะค่ะ
<laughs> เออ
ญาติเป็นเดียวอยู่ค่ะ
ขายดีขายดีบ่ครับขายดีบ่
ขอได้ขายอยู่ค่ะ
อืมก้อยนี่เนาะก้อยเนาะ
ปอยข้าวเหนียวด้วยค่ะ
อืมก้อยข้าวเหนียว
มันเป็นปอยข้าวเหนียวค่ะ
ก้อยข้าวเหนียวขายขายเป็นโลบ่ครับ
ขายถุงละห้าสิบค่ะเนี่ย
อืมขายถืออยู่เนาะ
ค่ะเพราะจะขายละค่ะ
เออ ด้วยครับลำด้วย ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนใหม่ครับพี่น้องตามมาครับ โอ้นี่ก็หนังพี่น้องผำไข่ผำ
สามพันห้าสิบละ
ไข่ผำก็มี มะละกอพร้อมตำครับพี่น้องนี่โอ้ บักเขือบักแข้ง ผักดังขมมีเบิดเห็ดกระด้างเห็ดขอนบ่นี่พี่น้อง เห็ดขอนตัวนี้เห็ดขอน ปลาแก้วบ่ อืม ครับ อืม ผัก ผักกระไรครับพี่น้อง อืม เดินพาพี่น้องเดินตลาดครับเดินตลาดนัดยามวันอาทิตย์ หอยแมงภู่หอย ลาย เนื้อหมูเนื้อหมูพี่น้อง ม่วงม่วง
นี่หม่องปลา
ครับย่างครับย่างเบิ่ง แนวกินครับพี่น้องโอ้เนื้องัว ซอยจุพี่น้องซอยจุ ดินเนี่ย
เยอะไหมครับพี่
ดินดินงัวตัวใหญ่ ดินบักใหญ่
โอ้สีลายโอ้
อ๋อผัก เกลือบักแข้งบักแตง มีเบิดทุกอย่างครับพี่น้อง
ตังเรียนนกคนไหนจะไปหกสิบ
อืม
หรือไม่
อืมอืม แล้วขายหน่อไม้
ผักกระเดาห้าบาทห้าสิบบาทเบิด
ครับ
ได้จ้ะลดให้เราเลยอะ จ้าเลือกได้จ้า สามอย่างห้าสิบเลือกได้รวมได้เลย
ปลาพี่น้องปลา ปลาก็มี นกกระทาบ่นี่ นกกระทาตัวนี้นกกระทา ขนมข้าวต้มมีเบิดครับพี่น้อง ข้าวคั่วพริก
สี่ตัว
ผง
ไก่ย่างได้ครับ แม่ปลาสี่ตัวย่าง
พร้อมใส่ลาบใส่ต้ม
ขายปากกันละห้าเลยคุณพี่
อืม
จำสิบบาท
โอ้ โซนขายปลา
อ้าถุงกว้างเลยลูกอ้าถุงกว้างลูก
ปลาดุกปลาดุก
อ้าถุงให้กว้าง
อืม
บาทครับคุณพี่
อ้าถุงให้กว้างลูก อ่าที่รักใครโดนแล้วอ่ะกรุณา
ไก่ย่างสี่ตัวไก่ย่างสี่ตัวนะแม่
ครับผม
เนี่ย
ปู
ให้ห้าบาทครับ ก็ไปไปย่าง
ตัวละร้อยไก่เหนียวตัวนี้ นี่พี่น้องไก่บ้านไก่บ้าน ไก่บ้าน
กี่ขีดจ๊ะ เจ็ดสี่สองร้อยแปดสิบ
โอ้หัวหมูก็หัวบักใหญ่พี่น้องหัวหมู หัวหมู
ได้นะสามอย่างห้าสิบนะจ๊ะ จ้า
ปลาหนูนา
รวมเราจากความสอบขายสามร้อยเดี๋ยวจะ สองร้อยห้าสิบนะ สองตัวห้าร้อยนะหมดแล้วนะ เอาอะไรอีกไหม ผักเอาไหมจ้า คนที่แท้ไข่มัดนึงจะเอาวะหันว่าเอาไปเอาไว้ขาย
โอ้นกเป็ดนกเป็ดนา
แล้วแม่เอาแค่ห้าสิบบาทเด้อ
เป็ดนา นกเป็ดนา
ไปบ้างไหมแม่
บักถั่ว
เอาไว้ไม่สิบบาทไป ฮะ
กบ
โลละร้อยไปโลนึงก็ได้บักหลาย
หอยจูบตัวนี้ หอยจูบหอยจูบ น้องงัวครับพี่น้องน้องงัว ครับโอ้ หลายพี่น้องหลาย ครับ นี่ก็ ต้มแซ่บเครื่องในงัวตัวนี้ <laughs> ได้ยังป้า นี่นะ อืมอันนี้ถูก ครับพี่น้องก็ขอจบคลิปการ ถ่ายทำเดินตลาดนัด ให้พี่น้องเบิ่งเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับ ขอเบิ่งคลิปผมก็มีแต่ความสุขความเจริญครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยทุกคนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ